เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าเดือดระอุอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีระหว่างทางด้านของสาวคนดังนะครับอย่างสาวเบียร์เดอะวอยซ์กับพิธีกรชื่อดังแห่งโหนกระแสนะครับอย่างคุณหนุ่ม กรรชัย ที่ตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้นะครับก็ได้เริ่มต้นจากการที่ทางด้านของสาวเบียร์เดอะวอยซ์นะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความวิจารณ์สื่อที่เสนอแต่ข่าวเรื่องผัวเมีย จนถูกโยงว่าอาจจะพาดพิงรายการโหนกระแสของคุณหนุ่ม กรรชัยหรือเปล่านะครับก่อนที่จะมีการสื่อสารผ่านคนกลางอีกด้วยนะครับว่าหนุ่มฝากขอโทษ แต่ว่าในขณะที่ทางด้านของคุณหนุ่ม กรรชัยนะครับกลับออกมาโต้แย้งถึงเรื่องนี้นะครับโดยได้ออกมาปฏิเสธนะครับว่าตนไม่เคยพูดแบบนั้นออกมาเลยนั่นเองครับก่อนที่หลังจากนั้นนะครับทางด้านของคุณหนุ่ม กรรชัย จะได้มีการออกมาโพสต์สั้นๆ กลาง Facebook นะครับแต่ว่าทำเอาสะเทือนอย่างมากเลยทีเดียวโดยได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุนะครับว่าถ้าจะล้ำเส้นบิดเบือนข้อเท็จจริงกันขนาดนี้ ก็รอรับหมายเลยแล้วกันปล่อยผ่านมานานแล้ว ซึ่งทางด้านของคุณหนุ่ม กรรชัยนะครับก็ยังได้มีการออกมาบอกอีกด้วยนะครับว่าคลิปเสียงคนกลางที่เป็นหลักฐานพร้อม พยานรับทราบเหตุการณ์พร้อม ข้อความบิดเบือนเข้าสู่ระบบพร้อม ซึ่งงานนี้นะครับต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านของคุณหนุ่ม กรรชัยนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวลงใน Facebook นะครับเพียงแค่ไม่กี่นาที ก็ทำให้ทางด้านของชาวเน็ตครับรวมถึงเพจดังคนดังอินฟลูเอนเซอร์ทนายนักข่าวร้านค้านะครับแล้วก็แบรนด์ดัง รวมถึงชาวเน็ตทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับต่างเข้ามาคอมเมนต์เดือดกันสนั่นเป็นในทิศทางเดียวกันเลยทีเดียวนะครับอาทิเช่น สักทีค่ะหมายศาลดักหมายแสง ดับมั่น จัดไปพี่หนุ่มจะได้หุบปากสักที อันตรายมากๆ อยู่ในจุดที่ใครเตือนก็ไม่ฟังแล้ว ยังหงายการ์ดโดนลุมรังแกแค่นั้นพอ ดังคำพยากรณ์แถมบางคนนะครับก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่า ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับทางด้านของสาวเบียร์ The Voice เองนะครับเธอนั้นก็ไม่ทนอยู่เฉย โดยได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในแอป Threads นะครับหลังจากนั้นโดยระบุว่าก็แค่เอาหลักฐานมากางกันที่ชั้นศาลไปเลย ถ้าต้องไปศาลมันไม่ได้ยากหรอกก็ทำไปตามกระบวนการ ซึ่งทางนี้นะครับสำหรับสาวเบียร์ The Voice นะครับหรือว่าเบียร์ภัสรนันท์เธอนั้นนะครับมีชื่อเสียงจากการเข้าประกวดร้องเพลงในรายการดังนะครับอย่างรายการ The Voice Thailand Season 3 ภายใต้ทีมของโค้ชโจอี้บอยนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเธอนั้นครับจะไม่ได้เป็นผู้ชนะในรายการนี้ในตอนนั้น แต่ว่าเธอนะครับก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆที่คอยติดตามอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งช่วงหลังๆนี้นะครับทางด้านของสาวเบียร์ The Voice นั้นก็ได้มีการพัฒนาตัวเองนะครับจากเน็ตไอดอลหน้าสวยหวาน เข้าสู่สาวสวยที่เต็มไปด้วยความมั่นใจนะครับแถมยังมีความสามารถรอบตัวนะครับที่เรียกได้ว่าเรียกความสนใจจากผู้ที่ติดตามได้อย่างมากเลยทีเดียวครับซึ่งสำหรับสาวเบียร์ The Voice นะครับได้เริ่มเป็นที่รู้จักจากการเป็นเน็ตไอดอลนะครับที่มีจุดขายก็คือความน่ารักสดใส ก่อนที่จะมีผลงานการถ่ายแบบนะครับแล้วก็ถ่ายโฆษณาตามมามากมาย รวมไปถึงยังเคยชนะเลิศการประกวดการแข่งขันดังนะครับอย่าง Pocky Star Contest อีกด้วยนะครับก่อนที่เธอนั้นจะกลายมาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนะครับจากการที่เธอนั้นไปเข้าประกวดรายการ The Voice Thailand Season 3 แล้วก็สามารถเข้ารอบ Blind Audition ไปได้นะครับซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้มีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆนะครับก่อนที่เธอนั้นจะพัฒนาตัวเองนะครับกลายเป็นสาวที่มีลุคที่มีความเซ็กซี่มากขึ้น จึงทำให้เธอนะครับกลายเป็นที่สนใจและก็ที่พูดถึงของแฟนๆที่ติดตามอย่างมากนั่นเองครับซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่จบรายการ The Voice Thailand แล้วนะครับสาวเบียร์นั้นเธอก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องนะครับในสังกัดของ GMM Grammy แล้วก็มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับและนอกจากนี้เธอก็ยังมีผลงานด้านการแสดงที่ถูกพูดถึงอย่างมากอีกด้วยนะครับอย่างภาพยนตร์ดังนะครับอย่างเรื่องสลัมบอยซอยตืดรวมไปถึงซีรีส์เรื่องดังนะครับอย่างเรื่อง The Box กล่องหลอนซ่อนตายอีกด้วยนั่นเองครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์